สังเกตจากยอดในรอบบิ๊กมันนี่ล่าสุดแล้ว5 ล้าน5 ล้าน
ใจเย็นฉันโชกุน ใจเย็น
5 ล้าน
โอ้ อะไรเล่า เห็นดีกว่าพี่น้องเนี้ย ไม่ใช่อะฮะไอ้ฆาตกร มึงทำแม่กูติดเชื้อตาย มึงไม่คืนเงินเนี่ย
ข้าไม่ได้ตั้งใจนี่นะ
ไม่ต้องพูด ก่อนหน้านั้นนะแม่ข้าอยู่ในอาการโคม่า จะตายแหละไม่ตายแหละอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะ ไปซะละคนหนึ่งไกแค่ 2,000 ใจจืดใจดำเหลือเกินไอ้ชั่วเอ้ยไอ้เลว
อ่ะเอา10,000 เยนไป แต่นี้ไปไม่ละลาแล้วเนาะข้าลารับไม่กลับมาเหยียบที่นี่แล้วกัน ไปละไม่ว่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ไม่ได้
ใจเย็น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 ก่อนมึงอะใจเย็นก่อนเฮ้ย
บาย ไม่ต้องอย่ามาห้ามข้าจะไป
สำเร็จ
เดี๋ยว
สุดยอด
เดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เอ้าทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าอยู่ดีก็มาสำเร็จสำเร็จสะใจเหรอที่มันออกจากปราสาทไปเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
กูเดินมาแป๊บ
ปะโถ ก็แม่ข้าไม่ได้ตายเนี่ย
อ๋อ
ยังเดินเหินอยู่เลยล่าสุดจะฝึกบินแล้วนะเว้ย
ขนาดนั้นเชียว
เออจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮ่าไอเสนาเนี่ยมันติดอยู่แค่ 2,000 แต่มันคืนมา10,000กำไรใช่
โอ้ ไอสันขวาน
ก็รีบก็บอกแล้วรีบคืนรีบคืนไม่เชื่อกู
แล้ว 8,000 ค่าคืนมา
ไม่ต้องเลย คืนแล้วคืนเลยเว้ย
ไปนี่ตังค่าเอามาดิ
ไม่ต้องเลย
โอ้ยโอ้ยนี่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 
10,000 10,000สุดยอดฮะกะหรี่จ๋า
ไปไหนแล้ว
ถ้าไม่พาข้าไปข้า
โอ้ย
ถ้าไม่พาข้าไปข้าโกรธนะ
ดิว
เออไป
โอ้ยนี่ นี่ สามัคคีเว้ยเฮ้อโอ้ยนี่เขาว่ากันว่าถ้าไม่สามัคคีอะชีวีจะบรรลัยนะเออ
แหมดีจริงๆเออแต่เดี๋ยวนะ
ต่อพวกเราไปตีรีกัน
มันใกล้เข้ามาแล้วอ่ะท่าน
อ่า
เดี๋ยว
ทำไงอ่ะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
อะไร
อะไรใกล้เข้ามาวะ
อ๋อไอ้นี่ไงลุงที่
อ้าว พวกนั้นไง
นายพลอ่ะนะโ
อืม
เออ
ห
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
เขาว่าของดีต้องเก็บไว้ตอนสุดท้ายของหวานก็ต้องเก็บไว้ตอนสุดท้ายนี่ไงหลุมกินคน
อืม อืม อืม
พันเผามาแล้วครับ
เอ้ย นี่ไงมันมาแล้ว
เดี๋ยวนั่นส่วนของมันเผา
อ้าว
ไม่ได้เกี่ยวกันไอ้บ้า แต่มันพูดนั้นแต่ต้องไม่รอดแน่นอน <laughs> ขอให้ข้าได้สำราญบานใจบ้างเถอะนะ
อามาตย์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 
โอ้ยหัวเราะตลอดเลย
เราไปตีดีกันดีกว่าไป
โอ้ย